เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร ขโมยหรือไง
อยากคลิปไหมคะ
<laughs> ไม่อยากจ้ะ นี่ฉันตอบคำถามทางบ้านไม่ถูกอ่ะ มีคนถามว่าเนี่ยแอบรักวินมอเตอร์ไซค์แต่ไปเจอบ่อยๆกลัวหน้าเป็นฝ้าทำยังไงดีเอาตอบสิ
ทำไมอ่ะ กล้าถามก็กล้าตอบคนนี้หนูตามเฝ้าฝันมานานแล้วนั่งตากแดดตากลมให้เขามาหลงรักหนูหนูจ่ายให้เขาวันละยี่สิบบาททุกวัน
เฮ้ยรำคาญแล้ว ตอบ ตอบช้าเหลือเกินอ่านภาษาไทยไม่แตกฉานก็อย่าทำเป็นคลิปอ่าน <laughs>
จะทำยังไงให้หนูพิชิตใจเขาได้คะเพราะว่าตอนนี้หน้าเป็นฝ้าหมดแล้ว
ไม่ต้องถึงเขาหรอกเธอตัดหญ้ากลางแดดเนี่ยเป็น beauty blogger ภาษาอะไรฮะไม่ห่วงหน้าตัวเองเป็นฝ้าหรือไง
ไม่มีเวลาห่วงแล้วค่ะเพราะว่าไม่มีแต่แดดนะคะบอกให้ก็ได้ค่ะน้องคะหาผัวใหม่ค่ะเปลี่ยนเป้าหมายค่ะอ่ะแต่เราจะบอกว่าเดี๋ยวเราแก้ฝ้ายังไงเดี๋ยวบอกค่ะไป
เออ อืมอย่าพึ่งอย่าพึ่งแดดมาทางนี้หันหลังมา เออหันตูดมาเข้าทำนองสุภาษิตไทยเลยหันตูดให้แดด
เริ่มเลยค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะว่าโกหกพามาซื้อเลยจ้ะตามมา จ่ายตลาดก่อน
แล้วไหนละจ๊ะปลาดุกปลาช่อน
<laughs> ไม่มีค่ะที่นี่ก็ไม่ขายของสด มีแต่ของดิบ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่แฟนคลับถามว่าทำยังไงให้หน้าหายเป็นฝ้าจะหน่วยบอกให้เปลี่ยนผัวเนี่ยง่ายกว่า
เออ
แต่ก็ไม่เปลี่ยนเขาบอกว่าทำใจไม่ได้
<laughs> เออ
นะคะนี่ค่ะตัวที่ช่วย เจ้าแม่พิงกี้
อืม
ของดิฉันเองสี่ร้อยกว่าบาทก็สวยได้นี่ตัวนี้คือเมลามี่ที่ MadamPam ใช้นะคะอ่อนโยนต่อผิวบอบบางไม่ว่าจะหน้าด้านหน้าหนาใช้ได้หมดค่ะแล้วไม่กลับมาเป็นอีกเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งคนท้องยังใช้ได้เลยดูสิคะไม่เชื่อ MadamPam ท้องกี่เดือนพูด
<laughs> เออท้องมาสามปีแล้วครับ
ยังไม่ได้ขี้เลยค่ะ <laughs> จะมาหากล่องเล็ก
เออ
เดี๋ยวแฟนคลับบอกว่าหนูตังงบไม่ถึงค่ะ
เออ
เริ่มจากราคาสองร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทแล้วก็เจ็ดร้อยกว่าบาทมีทั้งหมดสามขนาด ให้เลือกซื้ออ่ะดู
ซื้อจริงปะเนี่ยไม่ใช่ว่าใส่ตะกร้าแล้วก็พอตัดคลิปจบปุ๊บก็คืนเชลฟ์เหมือนเดิม
เอารู้แล้วก็อย่าถาม
<laughs>
มีสามขนาดให้เลือกนะคะถ้าคนหน้าใหญ่ก็ซื้อไซส์ใหญ่ค่ะเจ็ดร้อยกว่าบาท
เออ
ไซส์เล็กสองร้อยกว่าบาทซื้อไปทดลองก่อนก็ได้นะขนาดกลางๆเนี่ยก็ต้องซื้อนะคะไซส์กลางแต่ถ้าเกิดว่าหน้าเล็กนิดเดียวทาเฉพาะตรงจุดที่เป็นฝ้าเล็กน้อยถึงปานกลางเนี่ย ก็ซื้ออันเล็กไปนะคะแต่
อืม
MadamPam เนี่ยชอบอันใหญ่ค่ะเพราะหน้าใหญ่เหรอเปล่าไม่ใช่ค่ะชอบใช้สามหลอดมัดรวมกันค่ะ
ไหนบอกว่าซื้อไปสามหลอดทำไมเหลืออยู่หลอดเดียว
ที่บ้านยังไม่หมดเลย เราเป็นคนผิวสองสีหน้าสีหนึ่งสีหนึ่งจักรแล้สีหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญกับคอก็อีกสีหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยเอาไปหลอดใหญ่หลอดเดียวทาให้ทั่วตัวเลยนะคะใครชอบผิวละเอียดสว่างกระจ่างใสก็นี่เลยค่ะมีแล้วมี
<laughs> อืม จะว่าไปหน้าเธอกับหน้าพิงกี้นี่ก็คล้ายกันเลยนะ
อ๋อคนละหมอกันนะ
<laughs> เนี่ยเวลามาช้อปปิ้งกับเมียเนี่ยหาเมียง่ายมาก
อ้าวทำไมฉีด จี พี เอส เหรอ
เออเปล่าจะดูสิจ๊ะลูกค้าท่านอื่นเนี่ยบุคลากรท่านอื่นหัวไม่เคยเลยเชลเลย <laughs> มีเมียฉันโผล่มาคนเดียวไม่เชื่อดู
ก็นี่ไง ความสวยทะลุเชล
<laughs>
ถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนผัวใหม่ก็ตามซื้อเมลามี่เอาแล้วกันนะคะเดี๋ยวไปจ่ายตังก่อน
อืม ทุ่มทุนมากเลยจ้ะ
ค่ะ
มาวัสันเพื่อซื้อเมลามี่อย่างเดียวใช่ไหม <laughs> ไม่ได้
ไม่ใช่แล้วล่ะไม่ให้ดูไม่ให้ดูไม่ให้ดูเก็บไว้ทำคลิปแฟนคลับอุ้ยสวัสดีค่ะ ไม่สวยจริงก็ไม่ขอถ่ายรูปหรอก
<laughs> โอ้ยเปิดหน้ากากมาสวย
เอ อสายเบล
ไปกลับบ้านเออไปวัดสร้อยทองต่อ
เอาละค่ะและเราก็ซื้อเมลามี่กันมาแล้วใช่ไหมนี่อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่กำจัดฝ้าและรักษาสีผิวไม่สม่ำเสมอเมลามี่เมลาสมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวค่ะไม่กัดผิวบำรุงจากผิวชั้นนอกสู่ผิวชั้นในไม่ใช่ครีมที่กัดและลอกไม่แสบไม่ร้อนคนท้องใช้ได้ผิวสว่างขึ้นภายในเจ็ดวันอย่างแน่นอนดังนั้นผิว MadamPam ก็เลยสวยเป๊ะอย่างนี้ค่ะวิธีใช้ก็แค่เปิดฝาค่ะ บีบออกมา เล็กน้อยถึงปานกลางนะคะถ้าหน้าใหญ่ก็ใช้เยอะหน่อยอ่ะทา ไปทั่วใบหน้าแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มแต่งหน้าได้เลยทั้งตอนเช้าและก็ก่อนนอนเห็นไหมคะทาไปแล้วครึ่งหนึ่งผิวคุณเนี่ยก็จะค่อยเซ็ตตัวและทำให้ผิวคุณดูดีขึ้นสวยขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าฝ้าเป็นแล้วไม่หายก็นี่เลยค่ะใช้เลยค่ะเมลามี่ Anti Melasma ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะทำไมแพมถึงเลือกใช้เมลามี่ในการกำจัดฝ้าบนใบหน้าทุกคนอาจจะบอกว่าหนูกินยาคุมแล้วแพ้เอยตากแดดเอยอยากมีผัวเป็นวินมอเตอร์ไซค์ขับวินมอเตอร์ไซค์เราขับแก๊ปขับอะไรอย่างนี้เนี่ยราคาเบาๆก็นี่เลยค่ะเมลามี่และคราวนี้เราก็หมดปัญหาสำหรับการหาผัวอีกต่อไปไม่ว่าผัวคุณจะขับมอเตอร์ไซค์จะหาผัวกลางแดดหรือจะหาผัวกลางแจ้งสนามบาสสนามบอลไปได้หมดไม่ต้องกลัวฝ้าขึ้นค่ะ ดูสิคะตอนนี้หน้าก็ใสเป๊ะปังสวยแล้วดูสิ MadamPam กับพิงกี้ไม่เหมือนตรงไหนอ่ะผมก็ทรงเดียวกันเออสี่สิบแล้วไงหน้าก็ไม่มีฝ้าสวยสดใสอย่างแน่นอนค่ะเมลามี่ Anti Melasma ค่ะไปหาซื้อได้นะคะทั้งสามขนาดที่วัตสันค่ะไปตามหากันเลยนะซื้อก่อนสวยก่อนซื้อปีหน้าก็สวยปีหน้าซื้อปีนี้สวยปีนี้แต่ซื้อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็สวยค่ะ